เรียนท่านประธานและคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวมีนา แซลิ้ม ครูกศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่ พร้อมรับการประเมินพนักงานราชการไตรมาสที่ 1 2 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่มีข้อมูลครบทั้ง 12 รายการ 1. ข้อมูลสถานที่ตั้ง 2. พิกัดตำแหน่ง 3. ข้อมูลบุคลากร 4. ชื่อและเบอร์โทรของกศน.ตำบล 5. ลิงก์เว็บไซต์แฟนเพจกศน.ตำบล 6. สาธารณูปโภค 7. จำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ 8. จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อวัน 9. จำนวนผู้รับบริการที่กศน.ตำบล 10. รูปของครูกศน.ตำบล 11. คณะกรรมการกศน.ตำบล 12 มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มี 5 รายการ 1. มีการรวบรวมข้อมูล 2. มีการวิเคราะห์ข้อมูล 3. มีการจัดทำแผน 4. มีการนำแผนสู่การปฏิบัติ 5. มีการประเมินสรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 ความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีข้อมูล 19 รายการ 1. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนดจำนวน 49 คน 2. มีนักศึกษาที่ตนเองรับผิดชอบมากกว่า 40 คน 3. มีการวิเคราะห์ผู้เรียนและสำรวจความต้องการ 4. มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ บันทึกหลังการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบ 5. มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน 6. นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป 7. นักศึกษาไม่น้อยกว่า80%เข้าสอบปลายภาคมากกว่า 1 วิชาขึ้นไป 8. นักศึกษา75%ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ เข้าทดสอบ NNET และ e-exam 9. นักศึกษา80%ของภาคเรียนนั้นมี Username Password และมีการเรียนรู้ในเว็บไซต์ของ ETV 10. มีการช่วยเหลือผู้เรียน 11. มีบัญชีของนักศึกษา 12. มีการรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรม 13. มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช 14. นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ขอประสานความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรม 15 มีวิจัยชั้นเรียน 16 มีสื่อเทคโนโลยี 17 นักศึกษาร้อยละ 90 ในภาคเรียนนั้นมีคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะที่ดี แต่นักศึกษาร้อยละ 80 มีความสามารถในการวิเคราะห์ มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน การใช้เทคโนโลยี มีสุขภาวะทางกาย สุนทรียภาพ มีความสามารถในการอ่านเขียน 19 ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนคิดเป็นร้อยละ 95 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบ คิดเป็นร้อยละ 91.83 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ 78.20 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานมากกว่า 4 กิจกรรม ทำได้ 6 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการดำเนินงานเกินเป้าหมาย 7 โครงการ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนทำได้ 6 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้อมูลครบถ้วน 5 ระดับ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนมีข้อมูล 19 รายการ ตัวชี้วัดที่ 13 ร้อยละความสำเร็จในการจัดทำแผนการปฏิบัติงานที่ดี ชื่อผลงาน การพัฒนารูปแบบกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน นวัตกรรมการส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายมีจำนวน 27 งาน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ